สำหรับใครที่กำลังสนใจตัว Unit Link นะหรือว่าประกันควบการลงทุนในคลิปนี้จะมีคำตอบบางส่วนที่คุณกำลังสงสัยอยู่ อย่างแรกคุณจะต้องเข้าใจก่อนนะว่าจุดเด่นของตัว Unit Link นะฮะ สิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างชัดนะคือความคุ้มครองชีวิตเนี่ยจะค่อนข้างสูงกว่าประกันปกตินะแล้วก็ ความยืดหยุ่นในการปรับแผนนะถ้าเกิดเรามีอายุช่วงหนึ่งเราต้องการความคุ้มครองที่สูงนะแต่ถ้าเกิดในอนาคตนะเราคิดว่าความเสี่ยงในด้านนี้มันลดลงนะเราสามารถปรับสัดส่วนความคุ้มครองของเราได้นะ ตัวอย่างแรกเราก็จะต้องเข้าใจพื้นฐานของมันนะว่า Unit Link เนี่ยคืออะไรนะแล้วก็ประเมินความเสี่ยงก่อนที่จะซื้อนะว่าจริงๆเนี่ยเราเนี่ย รับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนนะซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยจากที่ผมเจอมานะคนส่วนใหญ่จะตีความเสี่ยงของตัวเองเนี่ย สูงเกินความเป็นจริงนะฮะก็อาจจะต้องมาลองกันดูกันอีกทีนะอย่างที่สามนะคือเราเลือกกองทุนที่เราจะเลือกไปลงทุนนะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ผลตอบแทนในอนาคตนะทำให้มันเนี่ยเอาผลตอบแทนตรงนั้นเนี่ยมาจ่ายเบี้ยให้เราได้นะ ส่วนสุดท้ายนะการตัดสินใจอย่างมีข้อมูลนะเราทำทุกอย่างมาดีแล้วเรามารีวิวข้อมูลกันอีกทีนะว่าตัวแผนประกันหรือว่าแผน Unit Link ที่เรากำลังจะลงทุนเนี่ยมัน ตอบโจทย์ชีวิตเราในระยะยาวหรือเปล่านะหรือว่าอาจจะมีการรีวิวกันอยู่ตลอดเวลานะ อย่างแรกที่ต้องเข้าใจนะคือ ก่อนที่เขาบริษัทประกันเนี่ยจะนำเงินไปลงทุนนะเราก็จะถูกหักพวกค่าใช้จ่ายต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นพวกค่าธรรมเนียมรายปีนะหรือว่าค่าธรรมเนียมการซื้อกองนะ หลังจากนั้นนะเราทางบริษัทเนี่ยก็จะเอาเงินที่เหลือนะไปลงทุนให้เรานะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆในระยะยาวนะเพื่อที่ตัวแผนประกันของเราเนี่ยจะมีความคุ้มครองที่เท่าเดิมนะโดยที่เราเนี่ยอาจจะจ่ายเบี้ยได้น้อยลงนะในกรณีที่แผนการลงทุนของเราเนี่ยมันค่อยๆโตไปในระยะยาวนะไม่ว่าจะผ่านไป สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีนะ auto rebalance นะอันนี้ก็เป็นจุดจุดเด่นอันนึงแล้วสำหรับ แผนการลงทุนนี้นะก็คือสมมุติถ้าเกิด เพื่อนๆหรือว่าพี่ๆเนี่ย วางแผนสัดส่วนนะอยู่ที่พวกกลุ่มที่เป็นกองทุนตราสารทุนนะอยู่ที่ เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ที่เหลือเป็นตราสารหนี้นะที่ ยี่สิบ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ในกรณีที่ปีหนึ่งมีปีนี้นะหรือว่า สองสาม ปีที่ผ่านมานะสมมติหุ้นอเมริกามันขึ้นมาโตมากๆนะ มันทำให้สัดส่วนมันน้อยลงนะหมายถึงว่าตัวหุ้นเนี่ยมันโตขึ้นนะทำให้มูลค่าของมันเนี่ยสูงกว่าตัวตราสารหนี้ ตัว Unit Link ก็จะ auto rebalance ให้นะคือทำให้สัดส่วนมันเหลือเท่าเดิมนะ ซึ่งในความในข้อดีของมันแล้วกันนะฮะโดยปกติแล้วถ้าเกิดการลงทุนนะถ้าเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆความเสี่ยงระยะยาวของเรามันจะน้อยลงอะเวลาตลาดมันลงแรงอะเราก็จะเอาเงินที่เราเหมือนทำกำไรมาแล้วคือช่วงที่หุ้นขึ้นนะเราทยอยขายทำกำไรมาพักที่ตราสารหนี้ในช่วงที่หุ้นลงอะเราทยอยซื้อไปเรื่อยๆนะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นความยืดขุดยืดหยุ่นของตัวแผนนี้นะ โดยที่เราเนี่ยจะไม่ต้องมอนิเตอร์อะไรนะเพราะว่าตัวระบบระบบของมันเนี่ยสามารถ auto rebalance ให้เราได้เลยนะ วางแผนชำระเบี้ยนะเราสามารถวางแผนได้นะตั้งแต่วันนี้นะคืออย่างแรกเราต้องระบุความต้องการของเราก่อนนะว่าเราต้องการที่ความคุ้มครองเท่าไหร่หรือว่าต้องการที่จะไปใช้จ่ายเรื่องอะไรบ้างนะแล้วก็เลือกกลยุทธ์นะในการลงทุนนะแล้วก็เริ่มการออมไปเรื่อยๆนะแล้วก็ถอนเมื่อ เราอายุสูงขึ้นนะหรือว่าบางคนไม่ถอนก็ได้เช่นกันนะก็จะมีความคุ้มครองไปเรื่อยๆนะแล้วก็ เนื่องจากมันเป็น product ประกันนะอย่างที่ผมแจ้งไปก่อนหน้านี้นะก็คือประกันข้อดีของมันคือการประกันนะ ผลตอบแทนอาจจะไม่สามารถสู้เกี่ยวกับการลงทุนได้นะแต่ว่าแน่นอนเราซื้อประกันเพื่อประกันความเสี่ยงในบางส่วนนะใครที่เป็นเทรดเดอร์หรือว่าลงทุนนะการซื้อประกันด้วย option ก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญนะโลกของการเงินก็เหมือนกันนะการซื้อประกันเพื่อประกันภัยชีวิตเราเองหรือว่าสินทรัพย์ของเราเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะ อันนี้ก็เป็นไอเดียคร่าวๆสมมติถ้าเกิดเราวางแผนที่อายุสามสิบปีนะแล้วก็ เราวางแผนไว้ว่าเราจะจ่ายเบี้ยจนถึงอายุหกสิบนะแล้วก็จนหลังจากนั้นเนี่ยก็จะให้แผนกองทุนเนี่ย จ่ายเบี้ยให้เราได้อันนี้ก็สามารถทำได้นะแล้วถ้าเกิดใครที่สนใจวางแผนประกันด้วย Unit Link นะหรือว่าวางแผนภาษีวางแผนส่งมอบมรดก วางแผนประกันสุขภาพนะสามารถแอดไลน์ที่ คิว อาร์ Code นี้ได้นะก็จะมีผมและทีมงานเนี่ยคอยให้คำแนะนำนะแล้วถ้าเกิดใครที่ต้องการคอนเทนต์แนวไหนหรือว่าไม่มีคำถามสงสัยนะก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้นะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับขอบคุณครับ